สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในอ่าเช้าค่ะของมื้อวันที่ สิบห้า นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่กู่แก้วพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องคะเอาพี่น้องมาเบิ่งแนวทางของปู่กู่แก้วงวดที่ผ่านมาเขาวิ่งรูดหกนะคะจับคู่เขามาเป็น 68 68 ตรงๆค่ะพี่น้องคะเขาจับคู่พร้อมตัววิ่งตัวรูดพร้อมเด้อค่ะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะปู่กู่แก้วมีแนวทางข้ามโขงมาฝากแล้วค่ะพี่น้องแนวทางสิได้มาเป็นตัวใดพี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ค่ะปู่
เออเจริญพร
ค่ะปู่
อ่ะ
ข้ามโขงแล้วค่ะปู่มื้อนี้
วิ่ง เออวิ่งหากับซี่
วิ่งหากับซี่ติคะ
แม่เก่งหาเด้อ
เก่งหาค่ะ
สามตัวแปดหาเก้า
แปดห้าเก้าค่ะ
แปดสี่เก้า
แปดสี่เก้าค่ะ
สองตัวหาเก้า
ห้าเก้าค่ะ
หาศูนย์
ห้าศูนย์ค่ะ
หาหนึ่งหาสอง
ห้าหนึ่งห้าสองค่ะ
ตัวกัน สี่เก้ากับสี่หนึ่ง
สี่เก้ากับสี่หนึ่งค่ะปู่คะ
แม่น
ตัวใดมาแห้งตัวเก่งครับปู่คะมื้อเนี่ย
ตัวสี่เก้า
สี่เก้าสิครับปู่
แม่น สี่เก้ากับ อ่า เอาหาอย่าง
ฮะ
หาเก้าสี่เก้าล่ะ
เน้นหาเก้าสี่เก้าไม่แห้งแล้วครับปู่เนี่ย
แม่นแม่นแม่น
<laughs> ครับปู่
อืม
ฮะ ปู่รัฐบาลไทยเห็น ได้แล้วด้วยนะครับปู่
ได้แล้ว
ปู่ปู่ส่งให้อันขนาดได้นะครับปู่คะ
แม่นส่งแล้วติ
<laughs> ขน่อยลืมครับปู่คะ
อืม
ค่ะ มีสำนีเนาะครับปู่มื้อนี้ค่ะ
เออนั่นล่ะ เออลอง
จ้าปู่ได้ค่ะปู่คะ
อืม
ขอบคุณปู่ค่ะ
เออ เออจะเรียนว่า
ค่ะสาธุค่ะ
อ่ะ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่กู่แก้วเด้อค่ะพี่น้องคะข้ามโขงค่ะพี่น้องมื้อนี้ปูแล้ววิ่งห้ากับสี่นะคะพี่น้องคะวิ่งห้ากับสี่เน้นไปที่ห้าค่ะแนวทางมีแปด ห้า เก้า แปด สี่ เก้า ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สองตัวกันคือสี่เก้ากับสี่หนึ่งมื้อนี้ปูแล้วเน้นห้าเก้าแล้วก็สี่เก้า นะคะ มื้อนี้พี่น้องมาเบิ่งแนวทางของปู่กู่แก้วค่ะงวดที่ผ่านมานี่เขาวิ่งรูดหกนะคะเขาวิ่งรูดหกแล้วก็เขาโตจับคู่ 68 ตรงๆนะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอค่ะ นะคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางอ่าข้ามโขงนะคะแนวทางจากปู่กู่แก้วนะคะเช้านี้พี่น้องอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องทั้งช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่กู่แก้วค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของปู่กู่แก้วนะคะพี่น้องคะ เอาพี่น้องอย่าให้เบิ่งเรื่องติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเส้นท่านใดก็คอมเมนต์เข้ามานะคะบ่ว่าสิเป็นข้ามโขงหรือว่ารัฐบาลไทยมื้อนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทยแล้วเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องคะมื้อนี้มีหลายอาจารย์เลยพี่น้องนี่อาจารย์เพิ่นโทรเข้ามาเนาะค่ะอีกหลายอาจารย์เลยนะคะพี่น้องคะมื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะพี่น้องคะอ่า นั่นล่ะพี่น้องอยากให้เบิ่งเรื่องติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเส้นท่านใดก็โทรเข้ามาโอ้บ่แม่นบ่แม่นโทรเข้ามานะคะคอมเมนต์เข้ามาไว้นะคะพี่น้องคะหรือว่าอาจารย์ท่านใดเซียนท่านใดเนาะค่ะเนาะอ่าอยากมาแบ่งปันแนวทางฝากตอนพี่น้องทางช่องกะติดต่อเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อตามเบอร์เบอร์โทรศัพท์นะคะที่เบิ่งรวยเขียนให้พี่น้องก่อนที่สิเข้ามารับชมคลิปนี้เนาะค่ะเนาะก็สิมีทั้งเบอร์โทรศัพท์นะคะแล้วก็มี ไอ ดี ไลน์ นะคะพี่น้องสะดวกช่องทางใดก็ติดต่อเข้ามาได้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่ ติดขัดแหน่จักหน่อยพี่น้องอืม อยากนอนดิพี่น้อง อยากนอนมื้อนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางของปู่กูแก้วเราก็เข้ามาหลายงวดแล้วเด้พี่น้องบ่ธรรมดาคือกันนะคะพี่น้องคะแนวทางของปู่เราก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะพี่น้องคะเออเข้ามาหลายงวดแล้วนะคะสำหรับอ่าข้ามโขงเนาะรัฐบาลไทยของปู่เราก็เข้าเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยของปู่เราก็เข้านะคะแต่ว่ารัฐบาลไทยอ่าโค้งสุดท้ายนี่ของปู่แอดลงไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องเขาไปกดติดตามไว้ทางช่องเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกนะคะพี่น้องคะอ่าเข้าไปกดติดตามไว้ทางช่องเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกเนาะพี่น้องเนาะสิได้บ่พลาดกับแนวทางนะคะที่เบิ่งแล้วรวยได้อ่า หามาฝากพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนเนาะค่ะพี่น้องคะแต่กับพี่น้องเขามาเห็นคลิปนี้เนาะผู้ใดอ่าเขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกเนาะค่ะถ้าบ่ทันได้กดติดตามอย่าลืมค่ะกดติดตามเอาไว้กดไลค์กดแชร์พร้อมเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามเอาไว้กดไลค์กดแชร์นะคะสิได้บ่พลาดกับทุกแนวทางของเบิ่งแล้วรวยที่เบิ่งแล้วรวยหามาให้นะคะบ่ว่าสิเป็นข้ามโขงหรือว่ารัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะ เอาแอร์กสิบอกให้ครบเวลาคือเก่าเลยพี่น้องคะตอนนี้ได้ ห้านาทีนะคะพี่น้องคะอีกสามนาทีนะพี่น้องนะคะขอเวลาอีกสามนาทีนะคะพี่น้องคะสำหรับอ่าคลิปนี้นะคะแนวทางของปูปู ปู่กู่แก้วเนาะค่ะพี่น้องคะ เมื่อนี้วันที่สิบห้าแล้วเด้พี่น้องเออวันที่สิบห้าแล้วนะคะโอ้ยคราวเดียวเนาะพี่น้องเนาะเข้ามากลางเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะพี่น้องคะอัน ก็รู้สึกว่าก็จะเงินไปเข้าดาวมาวังเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ไหมพี่น้องโอ้ยอันเข้ามาเดือนกุมภาพันธ์แล้วกลางเดือนเลยเด้พี่น้องคะเออ สิเป็นเดือนที่สองของปีนี้แล้วพี่น้องป้าจะเป็นอันเวลาเดินเร็วนะพี่น้องเนาะ จากนาทีแล้วพี่น้องเออทางว่าออกไปนํเบิ่งเวลาไปนํอีกหนึ่งนาทีกว่าเนาะค่ะพี่น้องคะอีกหนึ่งนาทีกว่านะคะพี่น้อง อีกหนึ่งนาทีกว่า เลขวิ่งของปูนี่แล้วเขาดีดีดิพี่น้องบางเที่ยจับคู่อาจสิมีบ่เขาแน่แต่ว่าเอ่อเลขวิ่งของปูนี่แล้วเขาตลอดตั้งแต่รับตั้งแต่ต้นปีมาเนาะพี่น้องเนาะจนมื้อนี้นะคะ เขามาโดยตลอดนะคะสำหรับอ่าเลขวิ่งนะคะพี่น้องคะแต่ว่าบางเทื่อก็หลุดสำหรับจับคู่อยู่แต่ว่าเลขวิ่งนี่เดินดีมาตลอด นะคะ พี่น้องคะ ขอเวลาอีกสามสิบวินาทีได้ค่ะพี่น้องเด้อขอเวลาอีกสามสิบวินาทีสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางของปู่กู่แก้ว เนาะพี่น้องเนาะอืม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะทั้งเบอร์ทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางนะคะ พี่น้องคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้อง อ้าวครบเวลาแล้วเด้บัดนี้พี่น้องครบเวลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลมื้อนี้นะคะ จากปู่กู่แก้วพร้อมค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกเนาะค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ พี่น้องเด้อฝากกดอ่า ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาด กับแนวทางที่เบิ่งแล้วรวยได้จัดสรรมาฝากมาตอนพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางข้ามโขงจากปู่กู่แก้วค่ะทั้งเบิดทั้งมวลนะคะมื้อนี้มีเพียงซ้ำนี้เนาะค่ะพี่น้องแอกสิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ